ชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้าวันนี้อิสยาห์บทที่36นะครับ จงต่อสู้กับคำโกหก ในพระธรรมของพระเจ้านี้จะให้ ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกทาง เราจะอ่านด้วยกันนะครับข้อที่1เป็นต้นไปนะครับต่อมาในปีที่14ของรัชกาล กษัตริย์เฮเซคียา เชนาเคริบ พระราชาของ อัสซีเรียยกขึ้นมาต่อสู้เมือง มีป้อมทั้งหมดของยูดาห์และยึดไว้ได้โอ้โห ในสมัยของ เฮเซคียา ถูกโจมตีและถูกยึดนะครับ โดย กองทัพของอัสซีเรียแล้วพระราชาของอัสซีเรียทรงใช้รับชาเค จากเมืองลาคิชมาเข้าเฝ้ากษัตริย์เฮเซคียาที่กรุงเยรูซาเล็มพร้อมกับกองทัพใหญ่ และท่านมายืนอยู่ตรง รางระบายน้ำของสระบนที่ถนนลานซักฟอกนี่ เขาก็ส่งแม่ทัพมานะ รับชาเคมา เอลียาคิมบุตรฮิลคียาผู้บัญชาการ ราชสำนักก็ออกมาหาท่านพร้อมกับ เชบนาราชเลขาและ โยอา บุตรชาย อาสาฟเจ้ากรม สารบรรณ แล้วรับชาเคพูดกับพวกเขาว่าจงบอกเฮเซคียาว่า พระมหาราชาคือพระราชาของอัสซีเรียตรัสดังนี้ว่า เจ้ามั่นใจเช่นนี้เพราะวางใจในสิ่งใด เราก็ บอกสื่อสารกับ ทางอิสราเอลทางยูดาห์ทางกษัตริย์เฮเซคียาแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้นำที่ส่งมาพบว่าแล้วคุณมั่นใจยังไงถึงไม่ยอมแพ้นี่ ถึงยัง ไม่ยอมยกเมืองหรือให้เข้ามายึดครองนี่นะเอาประมาณนี้แหละนะครับ ข้อที่5นะครับเจ้าคิดว่าลำพังถ้อยคำจากปาก ก็เป็นยุทธศาสตร์และแสนยานุภาพในสงครามได้หรือ บัดนี้เจ้ามั่นใจในตัวใครเจ้าจึงได้กบฏต่อเราอ๋อ นี่ก็คือไม่ยอมเนาะ ก็คือมายึดแล้ว แต่ว่าไม่ยอมอ่อนข้อไม่ยอม ที่จะให้ครอบครองเนาะมีการกบฏมีการ ต่อต้านต่อสู้ นะมีอะไรนะครับ ที่มั่นใจนี่ก็คือทางรับชาเคเนาะทางฝ่ายอัสซีเรียเนี่ยได้ส่งผู้สื่อสารแล้วก็ พูดแบบนั้นข้อที่6ดูซิเวลานี้เจ้าพึ่งอียิปต์ซึ่งเป็นไม้เท้าอ้อช้ำ คนที่ใช้ไม้เท้านี้ยันตัวก็จะถูกตามมือฟาโรห์พระราชาอียิปต์ก็จะเป็นเช่นนี้ต่อทุกคนที่พึ่งในตัวเขาโอ้อย่าไปพึ่งอียิปต์เลยนะครับ อียิปต์ก็ เป็นไม้อ้อที่มันช้ำแล้วมันหักมันใช้ไม่ได้ข้อที่7แต่ถ้าเจ้าจะบอกว่าพวกเรามั่นใจในพระยาเวห์พระเจ้าของเรา ก็ปูชนียสถานสูงและแท่นบูชาของพระองค์ไม่ใช่หรือที่เฮเซคียารื้อทิ้ง และเขากล่าวกับยูดาห์และเยรูซาเล็มว่าท่านทั้งหลายจงนมัสการหน้าแท่นบูชานี้ เพราะพวกท่าน ยึดมั่นในพระยาเวห์พระเจ้าดังนั้นเหรอนะข้อที่8บัดนี้จงมาตกลงกับพระราชาอัสซีเรียเจ้านายของข้า และข้าจะให้ม้า 2,000 ตัวแก่เจ้าถ้าหากฝ่ายเจ้าหาคนที่จะขี่ม้าเหล่านั้นได้ ตอนนี้ ยอมแพ้แล้วก็มา จงรักภักดีต่อพวกเรานะเราก็จะให้ม้า 2,000 ตัวนะขอให้เพียงแค่ฝึก คนที่อยากขี่ก็ขี่ได้นี่เอาไปเลยนะครับนะข้อที่9แล้วเจ้าจะขับไล่ ในกองที่เล็กที่สุดสักคนหนึ่ง ในพวกข้าราชการของเจ้านาย ข้าได้อย่างไร และยังมั่นใจในอียิปต์สำหรับรถรบและพลม้าได้อย่างไร จะไปสู้กับคนเล็กๆในพวกเราได้อย่างนั้นเหรอ ชื่อยึดมั่น พึ่งอียิปต์อย่างนั้นเหรอ ข้อที่10ยิ่งกว่านั้น ข้ามาต่อสู้เพื่อทำลายแผ่นดินนี้โดยปราศจากพระยาเวห์หรือ พระยาเวห์ตรัสกับข้าว่าจงขึ้นไปต่อสู้กับแผ่นดินนี้และทำลายเสีย แล้ว เอลียาคิมเชปนาและโยฮา เรียนรับชาเคว่า เขาก็อ้างว่าเรียกเขามาเพราะว่าพระเจ้าให้มาทำลายนะ แล้วก็ฝ่ายอิสราเอลเนาะยูดาห์ เยรูซาเล็มก็ ตอบโต้นะ ขอกรุณาพูดกับผู้รับใช้ของท่านเป็นภาษา อาราเมกเถิดเพราะเราเข้าใจภาษานั้นโปรดอย่าพูดกับเราเป็นภาษายูดาห์ ให้ประชาชนที่อยู่บนกำแพง ได้ยินเลยอ๋อเขาใช้ภาษาอาราเมกเนาะ แล้วก็แต่ว่ารับชาเคเนี่ยเขาพูดภาษายิวนะแล้วก็คนอิสราเอลทั่วไปก็ได้ยินเนี่ยแต่ เฮเลยาคิมเชบนาแล้วก็โยอาเนี่ยบอกว่าใช้ภาษาอาราเมกเลยนะ เพราะ ผมรู้ผมฟังได้นะไม่ต้องใช้ภาษายิว ข้อที่2แต่รับชาเคว่าเจ้านายของข้าใช้ข้ามาพูดถ้อยคำเหล่านี้กับเจ้านายของเจ้าและกับเจ้าเท่านั้นโดยไม่ให้พูดกับ พวกนั่งอยู่บนกำแพงคือพวกที่ต้องกินขี้และกินเยี่ยวของ เขาพร้อมกับพวกเจ้าเช่นนั้นหรือ นี่ก็รับชาเคก็โต้ตอบว่านี่ที่มาพูดเนี่ย นะกษัตริย์ให้มาพูดเฉพาะกับท่านเท่านั้นเหรอ นะ กับผู้นำเฉพาะผู้นำไม่ใช่ นะ ไม่ใช่พูดกับทุกคนที่เป็นประชาชนทั่วๆไปอ่ะนะที่เป็นทาสนะนี่เขาใช้คำรุนแรงมากเลยนะเป็นคนที่จะกินขี้กินเยี่ยวของพวกคุณเนี่ยไม่ใช่ไปพูดกับพวกเขาตรงนั้นเลยคือเขาต้องการที่จะสื่อสารแล้วก็พูดกับคนอิสราเอลทุกคนเลยเขาเลยใช้ภาษายิวนะ แล้วข้อที่13แล้วรับชาเคยืนขึ้นและร้องตะโกนเสียงดังเป็นภาษายูดาห์ว่า จงฟังคำของพระมหาราชาคือพระราชาของอัสซีเรีย พระราชาตรัสดังนี้ว่าอย่าให้เฮเซคียาหลอกลวงพวกเจ้า เพราะเขาไม่สามารถช่วยกู้พวกเจ้าและอย่าให้เฮเซคียาทำให้เจ้าพึ่งในพระยาเวห์ด้วยกล่าวว่าพระยาเวห์จะทรงช่วยกู้เราแน่นอน พระยาเวห์จะไม่ทรงมอบเมืองนี้ไว้ในมือของพระราชาอัสซีเรียผมก็บอกว่าโอ้ พูดภาษายิวให้กับทุกคนในฟังอย่าไปฟังอย่าไปเชื่อ กษัตริย์เฮเซคียาเลยนะเพราะว่าเฮเซคียาไม่สามารถจะช่วยคุณได้นะ อย่าฟังเฮเซคียาเพราะพระราชาของอัสซีเรียตรัสดังนี้ว่าจงยอมสงบศึกกับเราและออกมาหาเราและแล้วแต่ละคนจะได้กินจากเถาองุ่นของตนทั้งได้กินจากต้นมะเดื่อของตนและแต่ละคนจะได้ดื่มน้ำจากที่เก็บน้ำของตนจนกว่าเราจะมาและจะนำเจ้าทั้งหลายไปยังแผ่นดินที่เหมือนแผ่นดินของเจ้าเองคือแผ่นดินที่มีข้าวและเหล้าองุ่นแผ่นดินที่มีขนมปังและสวนองุ่นอย่าให้เฮเซคียานำพวกเจ้าให้หลงผิดไป โดยกล่าวว่าพระยาเวห์จะทรงช่วยกู้พวกเรา มีพระองค์ไหน ของแต่ละประชาชาติที่ช่วยกู้แผ่นดินของตนให้พ้นจากพระหัตถ์ของพระราชาอัสซีเรียได้หรือ มาหาพวกเรานะยอมจำนนต่อพวกเรายอมแพ้แล้วเราก็จะให้น้ำให้ข้าวให้อาหารไปอยู่กับเราแล้วเราก็จะมีที่มีทางมีทุกอย่างมีความอุดมสมบูรณ์อันนี้คือ รับชาเคเขาก็พูดเนาะ เนี่ย แล้วก็ บอกว่า ไม่มีประเทศใดเลยที่ต่อสู้แล้วก็เอาชนะอัสซีเรียได้นะไม่มีเลยนะไม่มีกษัตริย์องค์ไหนที่ต่อต้านแล้วก็มีชัยชนะมีแต่ยอมจำนนทั้งนั้นแหละนี่เขาพูดอย่างนั้นนะ ข้อที่19พระของเมืองฮามัตและเมืองอาราปัต อยู่ที่ไหนพระของเมือง เซฟา ราอิมอยู่ที่ไหน พวกเขาช่วยกู้สมาเรียจากมือของเราได้หรือนี่ก็คือ เขาก็เอาชนะสมาเรียแล้วแล้วก็พระเหล่านั้นก็ไม่สามารถช่วยได้นะนี่ก็พระยาเวห์ไม่สามารถช่วยคุณได้หรอกนี่เขาก็พูดอย่างนั้นนะข้อที่20พระองค์ไหนในพวกพระทั้งหลายของดินแดนเหล่านี้ที่ช่วยกู้ดินแดนของตนจากมือของเราได้แล้วพระยาเวห์จะช่วยกู้เยรูซาเล็มจากมือของเราได้หรือนี่ที่มงก็แพ้หมดนะพระยาเวห์จะช่วยเยรูซาเล็มได้อย่างนั้นเหรอข้อที่21แต่เขาทั้งหลายนิ่งเงียบไม่ตอบเขาสักคำเดียวเพราะพระบัญชาของกษัตริย์มีว่าอย่าตอบโต้เขา แล้วเอลียาคิมบุตรฮิลคียาผู้บัญชาการราชสำนักเชบนาราชเลขาและโยอา บุตรอาสาฟเจ้ากรมสารบรรณเข้าเฝ้าเฮเซคียาด้วยเสื้อผ้าฉีกขาดและกราบทูล ด้วยถ้อยคำของรับชาเค ทีนี้ก็รับเรื่องมาแล้วก็มา เล่าให้กับกษัตริย์เฮเซคียานะโดยที่ไม่ได้ตอบโต้ไม่ได้ไปอะไรกับคนเหล่านั้นเลย นะที่มานะครับพี่น้องในพระธรรมของพระเจ้าที่เราเห็นเนี่ยนะครับ เมื่อเราอ่านแล้วคือศัตรูเข้ามาโจมตีแล้วก็ใช้คำโกหกใช้นู่นนั่นนี่ใช้ การนำเสนอผลประโยชน์หรืออะไรต่างๆมากมายเลยนะพี่น้องในพระธรรมของพระเจ้า เราคิดถึงอะไรบ้าง เมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าแล้วในชีวิตของเราในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ มันเกี่ยวข้องอะไรกับเรา ผมอ่านแล้วผมก็นึกถึง คำพูดโกหกของมารของซาตานวิญญาณชั่วที่เข้ามาโจมตีเรา มันจะใช้คำโกหกคำหลอกลวงต่างๆเข้ามาเพื่อที่จะเอาชนะและเพื่อที่จะให้เราเนี่ยยอมจำนนต่อมัน เพื่อที่เราจะ เป็นผู้ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของมัน แล้วมันก็ใช้เหยื่อล่อใช้ผลประโยชน์ใช้วัตถุสิ่งของใช้ความมั่งคั่งร่ำรวยใช้ชื่อเสียงเกียรติยศความสะดวกสบายสิ่งเหล่านี้นะก็มารซาตานมันก็หยิบยื่นให้เพื่อที่เราจะไม่เชื่อฟังพระเจ้าพระยาเวห์ไม่เชื่อฟังพระเยซูคริสต์เพื่อที่เราจะออกไปเพื่อที่เราจะ สงสัยเพื่อที่เราจะ สับสนแล้วก็ตัดสินใจที่จะติดตามมัน ถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะในชีวิตของเราซาตานมันก็จะใช้กลยุทธ์แบบนี้ ในเวลานี้กับผู้เชื่อกับทุกๆคนนะ กับคนที่ไม่ใช่เป็นผู้เชื่อหรือไม่ได้เป็นผู้ที่มาอยู่ในพระเยซูคริสต์ก็อยู่ภายใต้การครอบครองของซาตานอยู่แล้ว ก็อยู่ภายใต้การครอบครองของความมืดอยู่แล้วนะพวกเขาก็ มีความชื่นชมยินดีกับสิ่งที่ อยู่ในความมืดทั้งหลายนะกิจการในความมืดนะเขาก็เป็นแบบนั้นแล้วคนที่อยู่ในความสว่างอยู่ในพระเยซูซาตานวิญญาณชั่วเขาจะเข้ามาเพื่อที่จะต่อสู้เพื่อที่ทำลายนะครับ มันใช้ภาษาที่เราเข้าใจมันใช้เรื่องที่เราต้องการ สิ่งเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะทำลายเรานะผมก็เอา ในพันธสัญญาใหม่นะมา ในพันธสัญญาใหม่เนี่ยพูดนะวันพระธรรมยอห์นบทที่8ข้อที่14บอกว่าอย่างนี้นะครับ พวกท่านมาจากพ่อของท่านคือมารและท่านอยากจะทำตามความปรารถนาของพ่อมันเป็นฆาตกรตั้งแต่เริ่มแรกและไม่ได้ตั้งอยู่ในสัจจะเพราะมันไม่มีสัจจะ เมื่อมันพูดเท็จมันก็พูดตามสันดานของมันเอง เพราะมันเป็นผู้มุสาเป็นพ่อของการมุสานี่คือซาตานวิญญาณชั่วที่มันโกหกมันตั้งแต่แรกแล้วนะตอนที่ นะมาในคราบของงูมาหลอกอาดัมแล้วก็เอวานะ แล้วก็อาดัมเอวาก็ล้มลงในบาป เชื่อซาตานเชื่อแล้วมันก็ใช้วิธีการแบบนี้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วแล้วมันก็ใช้วิธีนี้ให้กับชีวิตของพวกเรามันใช้ความคิดของเรามันใช้วิถีชีวิตที่เรา สัมผัสหรือจับต้องได้มาเป็นเหยื่อมาเป็นเครื่องมือในการที่จะทำลายเรา มัน เป็นพ่อแห่งการมุสา นี่คือวิญญาณในการมุสาวิญญาณโกหกที่เราอธิษฐานต่อต้านต่อสู้ในทุกๆวันเพื่อที่จะไม่ให้เราพ่ายแพ้ต่อคำโกหกของมารเหล่านั้น นะครับ เนาะ แล้วในข้อที่1เปโตรบทที่5ข้อที่8นะ พระธรรมของพระเจ้าบอกยังไงบอกว่าจงควบคุมตัวเองจงระวังระไวให้ดีศัตรูของพวกท่านคือมารดุจสิงโตคำรามเดินวนเวียนเที่ยวสอหาคนที่มันจะกัดกินได้ สิงโต หาเหยื่ออย่างไรซาตานวิญญาณชั่วมารมันก็จะหาคนที่มันจะกัดกินอย่างนั้นแหละนะครับ มันเข้ามาเพื่อที่จะล่อลวงเรามันเข้ามาเพื่อที่จะทำให้เราสงสัยในความเชื่อสงสัยในพระเยซูสงสัยในความรอด สงสัยในการดำเนินชีวิตตามพระองค์ มันเข้ามาเพื่อที่จะทำลาย งานรับใช้ที่เราทำมันเข้ามาเพื่อที่จะทำลาย ความมุ่งมั่นตั้งใจที่พระเจ้าตั้งไว้ให้กับพวกเรา เพื่อที่จะไม่ให้เราก้าวต่อไปเพื่อที่จะให้เราล้มเลิกแล้วก็ไม่รับใช้พระองค์มันเข้ามาเพื่อที่จะทำลายแบบนั้น แล้วมันก็คอยหาอยู่นะล้อมรอบเราเนี่ยนะในความมืดในชีวิตที่เราอาศัยอยู่ในเวลานี้ศัตรูของเราคือมารเนี่ยคอยจ้องที่จะทำลายเราอยู่ มันก็เหมือนกับรับชาเคที่เข้ามาเพื่อที่จะ ให้ชนชาติอิสราเอลคนยิวเนี่ยได้ยอมจำนนต่อมันแล้วก็พ่ายแพ้ต่อมัน นะ มันเข้ามาแบบนั้นนะครับในพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่าให้เราควบคุมตัวเอง ควบคุมความต้องการความอยากควบคุมเนื้อหนัง ควบคุม ชีวิตที่ จะไม่ให้ปล่อยไปตามความต้องการหรือความอยากหรือตามอำเภอใจของเรา เพราะว่า ซาตานวิญญาณชั่วมันต้องการที่จะทำลายเราถ้าเกิดว่าเราไม่ควบคุมความอยากความต้องการที่จะมีเงินมีทองมีความมั่งคั่งร่ำรวยวันหนึ่งเราก็จะเป็นเหยื่อ ของซาตาน ถูกไหมครับนะวันหนึ่งเราก็จะพลาดเรื่องของการเงินเรื่องของเพศเรื่องของความ เย่อหยิ่งหรือชื่อเสียงเกียรติยศเราก็จะพลาดเพราะว่า มันรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่เราต้องการ นะ มันใช้เหยื่อเหล่านั้นเพื่อที่จะทำลายเราฉะนั้นเราก็ต้องควบคุมตัวเองระวังระวัยและคิดอยู่ตลอดเวลาว่าซาตานกำลังจ้องที่จะทำลายเราโกหกเราข้อที่ ต่อมานะยากอบบทที่4ข้อที่7นะครับ เพราะฉะนั้นพวกท่านจงนอบน้อมต่อพระเจ้า จงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีท่านไปเราจะต้องต่อสู้ต่อต้านกับมาร แล้วยอมจำนนต่อพระเจ้านะครับคนจำนวนไม่น้อยนะก็เพิกเฉยต่อพระเจ้าต่อต้านพระเจ้าแล้วยอมจำนนต่อซาตานวิญญาณชั่ว ไปเป็นพรรคเป็นพวกของมารไป แต่พระเยซูต้องการให้เรา ต่อต้าน กลยุทธ์อุบายของซาตานวิญญาณชั่วที่มันใช้คำโกหกนะ มันใช้คำโกหกเข้ามาในชีวิตของเราโอ้คุณเป็นคนใช้ไม่ได้หรอกคุณไม่เก่งหรอกคุณไม่สามารถหรอกโอ้ยอมแพ้ดีกว่า คุณ อย่างมากก็ไปได้แค่นี้แหละนะ คุณไม่มีอนาคตเป็นคนที่ไม่ยอมรับเป็นคนที่ไม่รักโอ้มันสารพัดเลยนะที่จะใช้คำโกหกแบบนี้เข้ามาในชีวิตของเรา แต่ในชีวิตของเราที่มีพระเยซูเราเป็นคนที่พระเยซูรักเราเป็นคนที่พระเยซูให้เราอยู่กับพระองค์เป็นเพื่อนของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ ให้เรามีอนาคต ให้ความหวังกับเรา ให้ทิศทางกับเราโอ้สารพัดเลยนะพระคำของพระเจ้าฉะนั้นเราก็ต้องต่อสู้ต่อต้าน การคำโกหกของมาร เอเมนนะครับการหลอกลวงของมารเอเมนไหมมาถึงข้อคิดคำถามจากพระทางของพระเจ้า มีคำโกหกอะไรบ้างที่เข้ามาในชีวิตคุณและคุณต่อสู้กับมันอย่างไร มีคำโกหกที่เข้ามาในชีวิตของคุณอย่างไรบ้างนะครับ ผมก็เจอมาเยอะนะครับผมเจอมามากเลยและในเวลานี้ก็ยังเจออยู่นะครับ นะ คุณอ่อนแอคุณมีข้อจำกัด คุณไม่สามารถที่จะไปได้คุณไม่สามารถที่จะบรรลุผลคุณไม่สามารถที่จะเกิดผลได้ นะ เอาเข้ามาในชีวิตของเรานะครับ ผมว่าเจอตั้งแต่แรกๆเนาะ มีตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เดินทางมา อยู่หาดใหญ่เนี่ยนะผมก็อยู่ลำพังคนเดียวนะครับมีพระเจ้าเท่านั้นนะที่ เป็นที่พึ่ง นะครับ มันก็เข้ามาโอ้คุณไม่มีวันที่จะ ชนะได้หรอกนะเพราะว่าการทำงานมีการแข่งขันสูงนะในบริษัทในห้างร้านในงานที่เราทำเนี่ยนะ เราจะไปสู่จุดที่สูงกว่าเดิมหรือดีกว่าเดิมไม่ได้เราพื้นฐานไม่ดีนะ background มันไม่เหมือนกับคนที่เขาอยู่ในเมือง สารพัดที่เข้ามาแต่ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์เสริมกำลังด้วยแรงแล้วก็นำพาด้วยฤทธานุภาพของพระองค์ต่อสู้ณเวลานี้ก็ยังมีอยู่นะครับเป้าหมายที่ทางที่ผมต้องการก็คือการบรรลุเป้าหมายตามพระมหาบัญชาของพระเยซู ไม่เพียงแค่ในพื้นที่แต่อยากจะเห็นมันเกิดผลทั่วประเทศไทยก็จะมีคำโกหกว่าเป็นไปไม่ได้นะ เรามีข้อจำกัดเรามีกำลังคือสารพัดที่เข้ามาพี่น้องก็อธิษฐานต่อพระเจ้าสู้กับคำโกหกเหล่านั้น ผมเชื่อว่าพี่น้องมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ เข้ามาในชีวิตของคุณนะครับ นะซาตานวิญญาณชั่วมันก็ใช้คำโกหกนะเฮ้ยคุณจะไปเทียบกับคนนู้นหรอกคุณไม่เก่งเหมือนคนนั้นไม่เก่งคนนี้นะคุณทำแบบเขาไม่ได้คุณทำแบบนี้ไม่ได้คุณทำแบบนั้นไม่ได้สารพัดเลยนะทำให้เราไม่อยากจะไปต่อไม่อยากจะก้าวออกไป ถูกไหมครับนะ เราก็เลย คิดว่าโอ้เรามีข้อจำกัดก็อยู่แบบจำกัดจำกัดแบบนี้แหละแต่เราไม่คิดถึงฤทธานุภาพของพระเยซู ความไม่จำกัดของพระองค์สติปัญญาที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่จะนำเราแล้วก็ให้เราก้าวไป เอเมนนะครับนะขอพระเจ้านำเรานะและจะมีชัยชนะ คำโกหกได้อย่างไร จะมีชัยชนะเหนือคำโกหกของซาตานวิญญาณชั่วที่เข้ามา ใส่เข้ามาในชีวิตของเราได้อย่างไร ในพระคัมภีร์ของพระเจ้าก็บอกแล้วว่าให้เรา จำนนต่อพระเจ้าและต่อต้านคำโกหกเหล่านั้น ยอมจำนนต่อพระเจ้าคืออะไร คือพระคัมภีร์ที่พระองค์ทรงให้เราและพระองค์ทรงบอกกับเราว่าพระองค์อยู่ด้วยกับเราพระองค์เป็นแหล่งแห่งสติปัญญาของเราพระองค์ทรงเป็นแหล่งฤทธานุภาพยอมจำนนต่อถ้อยคำเหล่านี้ เชื่อแล้วก็ทำตามพระคำของพระองค์ แค่นั้นเลยครับ แล้วเราก็จะต่อต้านคำโกหกวันหนึ่งเราก็จะก้าวไปโอ้ แต่เดิมเราคิดว่ามันไม่ได้ทำไม่ได้ตอนนี้ทำได้แล้วนี่ไม่ใช่ด้วยกำลังของเรามันอัศจรรย์นะทำไมเราไปถึงตรงนี้ได้ยังไง พี่น้องมันจะก้าวไปแบบนี้ก้าวแบบนี้และทีนี้เราก็จะชนะคำโกหก ต่อไปเรื่อยๆนะ มันก็มีคำโกหกตลอดนะที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา มันไม่มีเลยนะที่จะปล่อยเรา ให้เราไปแบบสบายๆอ่ะ นะมันจะส่งคำโกหกเข้ามารบกวนเราเรื่อยๆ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 ตลอดเวลานะครับ นะแบบนี้เนาะ งั้น จะมีชัยชนะก็นะยอมจำนนต่อถ้อยคำของพระเยซูพระคัมภีร์ทำตามพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพระเยซูแล้วเราก็จะชนะคำโกหกทุกคำโกหกที่ซาตานมันใส่เข้ามาในชีวิตของเรา เห็นไหมครับ จะบอกคนรอบข้างให้มาถึงความจริงในพระเจ้าได้อย่างไรความจริงที่พระเจ้าต้องการให้ทุกคนได้รู้อ่ะ เราจะนำคนรอบข้างที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเยซูมาถึงความจริงนี้ได้อย่างไร ก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่สิ่งที่เราทำได้ในเวลานี้ก็คือ เราต่อต้านคำโกหกของมันต่อสู้เอาชนะและชีวิตของเราก็จะก้าวข้ามก้าวผ่านแล้วก็ถูกยกระดับทีละสเต็ปทีละขั้นทีละตอนในที่สุดชีวิตของเราสูงขึ้นทางเดียว ในที่สุดชีวิตของเราก็ไปถึงเป้าหมายทีละขั้นเป้าหมายทีละอย่าง คนรอบข้างเห็นว่าโอ้ทำไมชีวิตของเราไปถึงนี้ได้โอ้พระเยซูช่วยเราครับพระเยซูเป็นกำลังพระเยซูเป็นแหล่งสติปัญญาพระเยซูให้ถ้อยคำกับเรา แล้วก็นำเรา เราจึง มีชัยชนะเหนือคำโกหกทั้งหลายที่เข้ามาในชีวิตของเราโอ้อย่างนั้นเลยใช่พระเยซู เมื่อเขาเปิดใจฟังเรื่องราวของพระเยซูให้พระเยซูเข้ามาและนำมาชีวิตของเขาเขาก็จะมาถึงความจริงเขาก็จะมาถึงการมีชัยชนะเหนือคำโกหกทั้งหลายที่เข้ามาโจมตีชีวิตของเขาด้วยเช่นเดียวกัน เอเมนนะครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตามกัน แต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ สำหรับพระชนะคำของพระองค์ ที่มาถึงเราข้อคิดที่มาถึงเราวันนี้ เรารู้ว่าเราอยู่ท่ามกลางคำโกหกหลอกลวงของซาตานวิญญาณชั่วเราขอพึ่งพระองค์เท่านั้น ขอ กำลังฤทธานุภาพที่จะนำเราที่เราจะต่อต้านแล้วก็ต่อสู้มีชัยชนะเหนือคำโกหกหลอกนั้นด้วย กำลังด้วยแรงที่มาจากพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปัน พระพรด้วยการแชร์ออกไปนะครับขอพระเจ้าพระพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป